เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมคนยุคใหม่บางคนถึงดูเหมือนจะจับทางเรื่องเงินได้เร็วกว่าคนอื่น
ก็น่าคิดนะคะ
พวกเขาสร้างความมั่นคง สร้างฐานะได้เร็ว เหมือนมีสูตรลับอะไรบางอย่าง
ค่ะ ไม่ใช่แค่การทำงานหนักหรือรอโชคช่วยอย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับ แต่มันคือวิธีคิดแล้วก็นิสัยบางอย่างที่แตกต่างออกไปจริง
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะหลายครั้งกุญแจสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าหาเงินได้เท่าไหร่นะคะแต่อยู่ที่จัดการเงินที่หามาได้อย่างไรมากกว่า
ๆ ครับ อ๋อการจัดการนี่เอง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีทักษะอะไรที่ช่วยให้มองเห็นโอกาสที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไป
อืม
สิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือการกลั่นเอาแก่นสำคัญ จากแนวทางของคนที่เขาประสบความสำเร็จเหล่านี้ออกมาค่ะ
ครับ เป็นสิ่งที่จับต้องได้แล้วก็ปรับใช้ได้จริง ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึง 7 นิสัยการเงินที่เป็นเหมือนเสาหลักให้คนรุ่นใหม่สร้างความมั่งคั่ง
ค่ะ
รวมถึงทักษะสำคัญอย่างการฟังที่ไม่ใช่แค่การได้ยินเฉยๆ การฟังที่ต่างออกไป
ใช่ครับ เป็นการฟังที่สร้างความได้เปรียบอย่างไม่น่าเชื่อเลย ลองมาดูกันครับว่าแก่นแท้ของเรื่องนี้คืออะไรกันแน่ เริ่มกันที่นิสัยแรกเลยนะครับ ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป
ค่ะ
นิสัยที่ 1 ให้ความสำคัญกับการลงทุนในความรู้ก่อนเสมอ
อันนี้สำคัญมากนะคะ
คนกลุ่มนี้ไม่ได้มองว่าเงินคือสิ่งสำคัญที่สุด แต่สมองหรือความรู้ความสามารถต่างหากคือสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุด
ใช่ค่ะ เขายอมจ่ายเพื่อหนังสือดีๆ คอร์สที่ใช่
หรือแม้กระทั่งการเข้าหาผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับ
ค่ะ เพราะมองว่านี่คือการลงทุนไม่ใช่รายจ่าย
การลงทุนในตัวเอง
ที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่แค่การเรียนอะไรก็ได้นะคะ แต่เป็นการเลือกเรียนรู้ในสิ่งที่แบบสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเองได้จริงๆ
ครับผม
ความรู้ที่ได้มามันสามารถแตกหน่อต่อยอดไปสู่โอกาสใหม่ ๆ ได้
หรือเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน
ใช่ค่ะ การทำธุรกิจหรือแม้กระทั่งการลงทุนได้แบบไม่รู้จบเลย
อ๋อ เป็นการลงทุนที่ผลตอบแทนอาจจะไม่ได้เห็นทันที
ค่ะ แต่มันส่งผลในระยะยาวอย่างมหาศาลเหมือนการลับขวานให้คมอยู่เสมอ
พร้อมตัดต้นไม้ใหญ่เมื่อโอกาสมาถึง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
เห็นภาพเลยครับ ต่อมานิสัยที่ 2 ไม่ฝากชีวิตไว้กับรายได้ทางเดียว พวกเขาสร้างกระแสรายได้หลายทาง
อันนี้ก็ชัดเจนมากค่ะ
คนทั่วไปอาจจะพอใจกับเงินเดือนจากงานประจำ แต่คนที่สร้างตัวได้เร็ว มักจะมองหาลู่ทางสร้างรายได้เพิ่มเสมอ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเสริมเล็ก
หรือการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ
ๆ ค่ะ หรือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า passive income
Passive income นี่น่าสนใจ
จุดสำคัญตรงนี้คือเรื่องการกระจายความเสี่ยงค่ะ
ครับผม
มันเหมือนกับการไม่ใส่ไข่ทุกฟองไว้ในตะกร้าใบเดียว
อ๋อ ถ้าแหล่งรายได้หลักเกิดสะดุดขึ้นมา
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม อย่างน้อยก็ยังมีรายได้จากช่องทางอื่นเข้ามาพยุงไว้
สร้างความอุ่นใจได้เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ สร้างความมั่นคงทางการเงินที่แตกต่างอย่างชัดเจน มันไม่ใช่แค่การอยากรวยเร็ว แต่คือการสร้างเกราะป้องกันความเสี่ยงให้กับอนาคตค่ะ
และนิสัยที่ 3 ฉลาดใช้เงินซื้อตัวช่วยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ไม่ใช่แค่ซื้อความสะดวกสบาย ข้อนี้อาจจะฟังดูขัดใจนิดหน่อยนะครับ
อาจจะดูเหมือนใช้เงินแก้ปัญหาเนาะ
ใช่ครับ แต่จริง ๆ แล้วมันคือการมองการไกล พวกเขาเข้าใจว่าเวลามีจำกัดและมีค่ามาก
ค่ะ เลยยอมจ่ายเงินเพื่อจ้างคนหรือใช้เทคโนโลยีระบบอัตโนมัติ
มาทำงานบางอย่างที่ตัวเองไม่ถนัด หรือเป็นงานที่กินเวลาแต่สร้างมูลค่าเพิ่มได้น้อย
ใช่ค่ะ เพื่อให้ตัวเองมีเวลาไปโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญกว่า
หรือสิ่งที่สร้างผลตอบแทนได้สูงกว่านั่นเอง
ใช่ค่ะ นี่คือการใช้เงินอย่างมีกลยุทธ์ เป็นการซื้อเวลาและซื้อพลังทวี
ไม่ใช่แค่ซื้อความหรูหรา
ค่ะ มันสะท้อนให้เห็นว่าพวกเขาไม่ได้มองแค่ว่าจะหาเงินอย่างไร แต่คิดด้วยว่าจะใช้เงินอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทรัพยากรที่มีค่าที่สุดอย่างเวลาของตัวเอง
เป็นการบริหารจัดการทรัพยากรทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียว
แค่ 3 นิสัยแรกก็น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ มันแสดงให้เห็นถึงวิธีคิดที่แตกต่างจริง
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่ออีก 4 นิสัยที่เหลือนะคะ
ๆ ครับผมมาต่อกันเลยครับกับอีก 4 นิสัยที่เหลือ ที่จะยิ่งทำให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่า การสร้างความมั่งคั่ง มันเป็นเรื่องของวินัยและมุมมองระยะยาวจริง
ค่ะ นิสัยที่ 4 กันเงินไว้ให้ตัวเองก่อนเสมอ หรือ pay yourself first
ๆ หลักการนี้ฟังดูง่ายแต่ทรงพลังมากค่ะ
ค่ะ คนที่สร้างฐานะได้ส่วนใหญ่มีวินัยเหล็กกล้าในเรื่องนี้ คือเมื่อมีรายได้เข้ามา ไม่ว่าจะจากทางไหนก็ตาม
อืม
พวกเขาจะหักเงินส่วนหนึ่งออกไปเพื่อการออมและการลงทุนก่อนทันที
ใช่ครับ ไม่ใช่รอใช้จ่ายให้หมดแล้วค่อยดูว่าเหลือเก็บเท่าไหร่ อันนั้นไม่ทันแล้ว
จริงครับ และการเงินไว้ตรงนี้ไม่ใช่แค่เอาไปฝากไว้ในบัญชีออมทรัพย์เฉยๆนะคะ
อ๋อ ดอกเบี้ยมันน้อยไป
ค่ะ แต่เป็นการนำเงินส่วนนั้นไปทำงานต่ออย่างมีเป้าหมาย เช่น ลงทุนในกองทุนรวมที่ศึกษามาอย่างดี
หรือลงทุนในหุ้นพื้นฐานแกร่งๆ
ใช่ค่ะ หรือสินทรัพย์อื่นที่คาดว่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว
เพื่อให้เงินก้อนนี้เติบโตงอกเงย ชนะเงินเฟ้อไปได้
ค่ะ และสร้างความมั่งคั่งได้อย่างแท้จริง มันคือการเปลี่ยนจากการเป็นแค่คนหาเงิน มาเป็นนักลงทุนที่ให้เงินช่วยทำงาน
พูดง่ายๆก็คือ ไม่ว่าเงินเดือนจะออก โบนัสจะมา หรือได้กำไรจากธุรกิจเสริม
อืม
เงินก้อนแรกที่ต้องจ่ายคือจ่ายให้กับอนาคตของตัวเอง
ถูกต้องค่ะ ผ่านการออมและการลงทุน
แล้วค่อยนำเงินที่เหลือไปบริหารจัดการค่าใช้จ่ายอื่นๆ ตามลำดับความสำคัญไป
ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องอาศัยความมุ่งมั่นและวินัยอย่างสูงในช่วงแรก ๆ เลยนะคะ
ครับคงไม่ง่าย
แต่ผลลัพธ์ในระยะยาวมันคุ้มค่ามากจริง ๆ ค่ะ เป็นการสร้างความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างคนที่ค่อยๆ รวยขึ้น กับคนที่รายได้ดีแต่ไม่มีเงินเก็บ
ชัดเจนเลยครับ ต่อมา นิสัยที่ 5 คิดการใหญ่ มองไกล วางแผนเป็น 10 ปี
อันนี้ก็ต่างจากคนทั่วไปเยอะเลยค่ะ
ใช่ครับ นี่คืออีกจุดที่แตกต่างชัดเจน คนกลุ่มนี้ไม่ได้ตื่นเต้นกับกำไรเล็ก ๆ น้อย ๆ ในระยะสั้น
หรือการเก็งกำไรที่ได้เงินเร็วแต่ความเสี่ยงสูง
ครับ พวกเขามองการลงทุนและการสร้างธุรกิจเหมือนการวิ่งมาราธอน ไม่ใช่วิ่ง100 เมตร
พวกอดทน วางแผนยาว อาจจะ 10 ปี 20 ปีหรือมากกว่านั้น
เพื่อให้สินทรัพย์ที่ลงทุนไปมีเวลาเติบโตเต็มที่
ใช่ค่ะ จากพลังของดอกเบี้ยทบต้น หรือการขยายตัวของธุรกิจ
หากเรามองในภาพใหญ่ขึ้น จะเห็นว่านี่คือการให้น้ำหนักกับผลตอบแทนในอนาคตมากกว่าความสุขหรือความพอใจในปัจจุบันนะครับ
ใช่ค่ะ มันสอดคล้องกับแนวคิดของนักลงทุนระดับโลกอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เลย
อ๋อ ที่เขาบอกว่า
ค่ะ ที่เคยบอกว่าความมั่งคั่งส่วนใหญ่ของเขาไม่ได้มาจากความสามารถในการเลือกหุ้นที่เก่งกาจอย่างเดียว
ครับ แต่มาจากอะไรครับ
แต่มาจากระยะเวลาที่เขาถือครองหุ้นดีๆ และปล่อยให้มันเติบโตไปเรื่อย
อ๋อ การถือยาวนี่เอง
ๆ ซึ่งการรอคอยนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะทำไม่ได้ เพราะใจร้อนอยากเห็นผลเร็ว
จริงครับ อยากรวยรวยเร็วกันทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
นิสัยที่ 6 หมั่นสร้างทรัพย์สิน และหลีกเลี่ยงภาระที่ไม่จำเป็น
ความเข้าใจในความแตกต่างระหว่างสองคำนี้คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ
ครับ ก่อนจะควักเงินจ่ายอะไรก้อนใหญ่ ๆ พวกเขาจะถามตัวเองเสมอว่า สิ่งที่กำลังจะซื้อนี้เป็นทรัพย์สินหรือเปล่า
Asset หรือเปล่าคะ
คือสิ่งที่จะสร้างรายได้ หรือเพิ่มมูลค่าให้กับเราในอนาคตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เช่น อสังหาริมทรัพย์สำหรับปล่อยเช่า หุ้นที่จ่ายปันผล หรือการลงทุนในธุรกิจที่สร้างกระแสเงินสด
ค่ะ หรือว่ามันเป็นภาระ liability ที่ซื้อมาแล้ว มีแต่จะทำให้เงินไหลออกจากกระเป๋าเรามากขึ้นเรื่อยๆ
เช่น รถหรูที่ค่าบำรุงรักษาสูง ของแบรนด์เนมที่ซื้อมาแล้วราคาตก
หรือบ้านหลังใหญ่เกินความจำเป็น ที่ต้องจ่ายค่าดูแลแพงๆ อะไรแบบนั้น
ใช่เลยค่ะ ความเข้าใจผิดที่พบบ่อยคือ คนทั่วไปมักคิดว่าบ้านหรือรถเป็นทรัพย์สินเสมอ
เอ้า ไม่ใช่เหรอครับ
แต่ในมุมมองของคนสร้างฐานะ ถ้ามันไม่ได้สร้างรายได้ หรือถ้าค่าใช้จ่ายที่ตามมามันสูงกว่าประโยชน์ที่ได้รับ มันก็อาจกลายเป็นภาระได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คนที่ประสบความสำเร็จทางการเงิน จะพยายามอย่างยิ่งที่จะเปลี่ยนเงินสด หรือรายได้ที่หามาได้ ให้กลายเป็นทรัพย์สินที่ทำงานสร้างเงินให้พวกเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
แทนที่จะเปลี่ยนมันเป็นภาระที่คอยดูดเงินออกไป
พวกเขาจะคิดแล้วคิดอีกก่อนจะซื้ออะไรที่เป็นภาระนะครับ
ใช่ค่ะ หรือถ้าจำเป็นต้องซื้อ ก็จะพยายามให้แน่ใจว่ามีกระแสเงินสดจากทรัพย์สินอื่น มาครอบคลุมค่าใช้จ่ายส่วนนั้นแล้ว
เพื่อไม่ให้กระทบกับแผนการเงินระยะยาว
เป็นการตัดสินใจใช้จ่ายอย่างมีกลยุทธ์และมีสติจริง ๆ ค่ะ
และนิสัยสุดท้ายที่เป็นเหมือนบทสรุปของทุกอย่างเลยนะครับ
ค่ะ นิสัยที่ 7
นิสัยที่ 7 มองเงินเป็นเครื่องมือไม่ใช่เจ้านายหรือเป้าหมายสูงสุด
อันนี้สำคัญมาก ๆ ค่ะ
สำหรับคนกลุ่มนี้เงินมีความสำคัญ แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง และไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายของชีวิต
ค่ะ เขามองว่าเงินเป็นเพียงเครื่องมือที่ส่งพลังงานอย่างหนึ่ง
ที่จะช่วยพวกเขาสามารถออกแบบและใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการได้
มุมมองนี้สำคัญมากนะคะ เพราะมันเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่เรามีต่อเงินไปเลย
ยังไงครับ
ถ้าเรามองว่าเงินคือเป้าหมาย เราอาจจะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมา แม้ต้องจะแลกกับเวลาสุขภาพหรือความสัมพันธ์
ก็น่าคิดนะครับ
แต่ถ้ามองว่าแวนคือเครื่องมือ เราจะเป็นผู้ควบคุมมัน ใช้มันเพื่อซื้อเวลาให้ตัวเองได้ทำในสิ่งที่รัก
ครับ
ใช้มันเพื่อสร้างโอกาสใหม่ ๆ ในชีวิต
และใช้มันเพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับตัวเองและครอบครัว
ใช่ค่ะ ไม่ต้องติดอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีทางเลือกเพราะข้อจำกัดทางการเงิน
จริงครับ มันคือการใช้เงินเพื่อสร้างอิสรภาพในการใช้ชีวิต
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอิสระทางการเงิน อิสระทางเวลา หรืออิสระในการตัดสินใจ
ซึ่งนี่อาจจะเป็นความแตกต่างที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชีนะครับ
ใช่ค่ะ แต่คือคุณภาพชีวิตและความสามารถในการควบคุมชีวิตของตัวเอง
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าทั้ง 7 นิสัยนี้ไม่ใช่สิ่งที่ทำครั้งเดียวแล้วจบนะคะ
ครับ
ต้องทำต่อเนื่อง แต่มันคือการฝึกฝน ปรับปรุง และทำอย่างสม่ำเสมอจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตค่ะ
ทีนี้นอกจากนิสัยทางการเงินที่แข็งแกร่งแล้วเนี่ย ยังมีอีกทักษะหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย
ค่ะ ทักษะอะไรคะ
และอาจจะเป็นทักษะที่หลายคนมองข้าม นั่นคือการฟังครับ
อ๋อ การฟัง
แต่ไม่ใช่แค่การได้ยินเสียง แต่เป็นการฟังอย่างมีกลยุทธ์
ฟังอย่างมีกลยุทธ์
ใช่ครับ มีข้อมูลที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งจาก Harvard Business Review นะครับ เขาบอกว่าผู้นำที่ใช้เวลาฟังมากกว่าพูด
ค่ะ
และฟังอย่างตั้งใจจริง ๆ มีแนวโน้มที่จะนำทีมได้มีประสิทธิภาพ และสร้างผลลัพธ์ที่ดีกว่าผู้นำที่เน้นพูดอย่างเดียวถึง 4 เท่าเลยทีเดียว
โห 4 เท่าเลยเหรอคะ ตัวเลขนี้น่าทึ่งนะคะ
ครับผม
มันตอกย้ำว่าการฟังไม่ใช่แค่เรื่องของมารยาท แต่เป็นทักษะเชิงกลยุทธ์ที่ส่งผลต่อความสำเร็จได้จริง
คนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในหลากหลายวงการ มักจะไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุดนะครับ
แต่เป็นคนที่ฟังเก่งที่สุด
ใช่ครับ พวกเขาใช้การฟังเป็นเครื่องมือในการรวบรวมข้อมูลเชิงลึก
ทำความเข้าใจสถานการณ์ที่ซับซ้อน
ค้นหาความต้องการที่ซ่อนอยู่ของลูกค้า
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งมองเห็นโอกาสทางธุรกิจที่คนอื่นอาจมองข้ามไป
เพราะมัวแต่สนใจจะนำเสนอความคิดของตัวเอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ ผมนึกถึงเรื่องของนักธุรกิจเทคโนโลยีคนหนึ่งที่เคยได้ยินมาครับ
ค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ช่วงแรก ๆ ที่เขาเริ่มสร้างผลิตภัณฑ์ เขาเชื่อมั่นในไอเดียของตัวเองมาก จนไม่ค่อยได้เปิดใจรับฟังความคิดเห็น หรือปัญหาจริง ๆ จากกลุ่มเป้าหมาย
อือฮึผลก็คือ
ผลคือผลิตภัณฑ์ที่ออกมาไม่ตอบโจทย์ตลาดเลยครับ แต่พอเขาเปลี่ยนวิธีคิด เริ่มใช้เวลามากขึ้นในการนั่งฟังลูกค้าจริง
ค่ะ สังเกตปัญหาถามคำถามที่ถูกต้อง
ๆ ใช่ครับ ผลิตภัณฑ์เวอร์ชั่นถัดมาที่พัฒนาจากข้อมูลเหล่านั้น กลับประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นเลย
โอ้โห นี่แสดงให้เห็นพลังของการฟังที่นำไปสู่ผลลัพธ์ทางธุรกิจที่จับต้องได้จริง ๆ ค่ะ
ครับผม
เพราะการฟังเชิงกลยุทธ์ มันลึกซึ้งกว่าแค่การได้ยินคำพูดนะคะ
ครับ มันรวมถึงอะไรบ้างครับ
มันรวมถึงการสังเกตน้ำเสียง ภาษากาย อารมณ์ความรู้สึก หรือแม้กระทั่งสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมา
อ๋อ สิ่งที่อยู่ระหว่างบรรทัด
ใช่ค่ะ แล้วนำข้อมูลทั้งหมดมาปะติดปะต่อ วิเคราะห์ และเชื่อมโยงกับเป้าหมายหรือภาพรวมที่เราต้องการ
มันคือการฟังเพื่อทำความเข้าใจอย่างแท้จริง เคยมีคนพูดถึงวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับว่า เวลาเขาประชุมหรือพูดคุยกับใคร เขาจะตั้งใจฟังมาก
ค่ะ ไม่ใช่เพื่อเตรียมคำพูดต่อไปของตัวเอง
แต่เพื่อพยายามทำความเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายให้ได้มากที่สุด หรืออย่างเจฟ เบโซสที่ให้ความสำคัญกับการอ่านรีวิว แล้วรับฟังเสียงของลูกค้า Amazon มาตั้งแต่ยุคแรก
ครับ ข้อมูลเหล่านั้นกลายเป็นเข็มทิศสำคัญในการพัฒนาและขยายธุรกิจจนยิ่งใหญ่เลยนะครับ
ๆ การฟังแบบนี้แหละครับ ที่ช่วยให้คนพบ Insights หรือข้อมูลเชิงลึกที่อาจจะหาไม่ได้จากการอ่านรายงานหรือดูสถิติเพียงอย่างเดียว
มันช่วยให้เข้าใจบริบท เข้าใจความรู้สึก
และมองเห็นช่องว่างหรือโอกาสที่ซ่อนอยู่
ไม่ว่าจะเป็นช่องว่างในตลาด หรือความต้องการที่ไม่ถูกตอบสนองของลูกค้า
ครับ หรือแม้แต่ปัญหาภายในทีมที่ต้องรีบแก้ไข การฟังจึงเป็นเหมือนเรดาร์ที่ช่วยให้จับสัญญาณสำคัญเหล่านี้ได้
สรุปได้ว่าการฟังอย่างมีกลยุทธ์ ไม่ใช่การแสดงความอ่อนแอหรือเสียเปรียบเลยนะครับ ไม่ใช่เลยค่ะแต่เป็นการสะสมข้อมูลและความเข้าใจ
ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญในการตัดสินใจที่เฉียบคม
และนำไปสู่การลงมือทำที่ถูกต้องค่ะ
และนั่นคือประเด็นสำคัญต่อมาเลยครับ ฟังอย่างเดียวไม่พอ
ใช่ค่ะ ต้องนำไปสู่การลงมือทำด้วย
การฟังคือจุดเริ่มต้นของการรับข้อมูล
แต่ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเรานำข้อมูลและความเข้าใจที่ได้จากการฟังนั้น มากลั่นกรอง ตัดสินใจ และเปลี่ยนเป็นการกระทำที่วัดผลได้จริงค่ะ
ลองมาดูตัวอย่างชัดๆกันครับ ว่าการฟังเชิงกลยุทธ์นำไปสู่การลงมือทำที่สร้างความแตกต่างได้อย่างไรบ้าง
ค่ะ
เช่น 1. ฟังเพื่อหาความต้องการที่แท้จริง unmet needs แล้วนำไปสร้างสรรค์
อย่างที่คุยกันเรื่องรองเท้าเมื่อกี้เลยนะคะ
ใช่ครับ ลูกค้าบอกอยากได้รองเท้าสบาย แต่ถ้าฟังลึกลงไป อาจพบว่าเขาต้องการรองเท้าที่ช่วยลดอาการปวดหลังเวลาเดินนาน
หรือรองเท้าที่ดีไซน์สวยพอจะใส่ออกงานได้ด้วย
ๆ ครับ ข้อมูลนี้แหละที่นำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ใช่จริง ๆ และแก้ปัญหาได้ตรงจุด
2. ฟังเพื่อสร้างความสัมพันธ์และความไว้วางใจ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ
ครับ ในโลกธุรกิจหรือแม้แต่ในทีม ความสัมพันธ์ที่ดีคือพื้นฐานสำคัญเลยเนอะ
ใช่ค่ะ การที่เราตั้งใจฟังความคิดเห็น หรือปัญหาของคู่ค้า ลูกค้าหรือเพื่อนร่วมงาน
ทำให้เขารู้สึกว่าได้รับการให้เกียรติและให้ความสำคัญ
สิ่งนี้จะช่วยสร้างความไว้วางใจ และนำไปสู่ความร่วมมือระยะยาวที่แข็งแกร่ง ซึ่งประเมินค่าไม่ได้เลยค่ะ
เป็นการลงทุนในคนผ่านการฟังจริง ๆ
ใช่ค่ะ 3. ฟังเสียงบ่นเพื่อหาช่องว่างในตลาด
อันนี้น่าสนใจครับ ธุรกิจใหม่ ๆ ที่ประสบความสำเร็จหลายแห่ง เกิดจากการฟังปัญหา หรือเสียงบ่นที่คนจำนวนมากพูดถึง
แต่ยังไม่มีใครแก้ได้อย่างมีประสิทธิภาพใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เช่น ความยุ่งยากในการทำธุรกรรมบางอย่าง ความไม่สะดวกในการเดินทาง หรือการเข้าถึงข้อมูลบางประเภท
การฟังอย่างตั้งใจช่วยให้มองเห็นโอกาสทางธุรกิจที่ซ่อนอยู่ในปัญหาเหล่านั้นค่ะ
4. ฟังเรื่องราวความผิดพลาดของคนอื่นเพื่อเป็นบทเรียน
อันนี้ฉลาดมากค่ะ คนที่ฉลาดไม่ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองเท่านั้น
แต่ยังเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นด้วย
การเปิดใจฟังประสบการณ์ หรือบทเรียนที่คนอื่นเคยเจอมาก่อน ช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการเดินซ้ำรอยเดิม
ประหยัดทั้งเวลา ทรัพยากร และก็ความเจ็บปวดทางใจได้มากเลยนะครับ
จริงค่ะ และ 5. ฟังเพื่อการเติบโตในทุกด้าน
การฟังไม่ได้จำกัดแค่เรื่องงานอย่างเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ ยังช่วยพัฒนาตัวเองและความสัมพันธ์ส่วนตัวได้ด้วย
การรับฟัง feedback จากคนที่เราไว้ใจ การเปิดใจฟังมุมมองที่แตกต่าง
หรือแม้แต่การฟังเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ ล้วนช่วยเปิดโลกทัศน์
ทำให้เราเห็นตัวเองในมุมที่ไม่เคยเห็น และอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในชีวิตได้
ดังนั้น การฟังให้มากกว่าพูด ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นคนเงียบขรึม ไม่แสดงความเห็นนะคะ
ครับผม
แต่มันคือการฝึกฝนที่จะเปิดรับข้อมูลอย่างมีสติ มีเป้าหมาย และรู้จักเลือกที่จะฟังในสิ่งที่สำคัญ
ที่ประสบความสำเร็จเหมือนจะเข้าใจโดยสัญชาตญาณเลยนะครับ ว่าในทุกๆการสนทนา ทุกๆความคิดเห็น หรือแม้แต่ทุกๆเสียงบ่น
อืม
มันอาจจะมีข้อมูลล้ำค่าซ่อนอยู่ รอแค่ให้เราตั้งใจฟังอย่างถูกวิธี
ถ้าทำได้มันจะกลายเป็นความได้เปรียบที่สำคัญเหนือคนอื่นเลยนะคะ
และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมทักษะการฟังจึงทรงพลัง และเป็นสิ่งที่คนเก่งๆ ให้ความสำคัญไม่แพ้ทักษะอื่นเลย
ใช่เลยค่ะ
ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ และอยากพัฒนาความคิดเพื่อเปลี่ยนชีวิต กดติดตามช่อง ThinkerPath Podcast ไว้เลยครับ เพราะเราจะกลับมาพร้อมแนวคิดดีๆ แบบนี้ทุกวัน แล้วเจอกันในตอนต่อไปครับ